ล
ใช่แล้ว
แล้วถ้าเป็นพยาบาลน่ะ
เป็นพยาบาลก็ต้องดูแล
คอยดูแลแล้ว
คอยดูแล
ถ้าเกิดเป็นพ่อเป็นแม่ล่ะ
ก็เป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องเลี้ยงดูบุตรดิ
อ๋อเป็นพ่อเป็นแม่ต้องเลี้ยงดูบุตรแล้วถ้าเกิดเป็นตุ๊ดอ่ะ
เป็นตุ๊ดก็ต้องอาฮะ
อาหารอย่างเดียว
จริงเหรอ
นี่ อ๋ออันนี้ก็เรียกว่าเกิดมาแล้วทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบ
อย่างนั้น
ใช่แล้ว
เป็นชาวประมงต้องทำไงครับอาจารย์สุเทพ
หาปลาครับ
ถ้าเป็นพ่อค้า
ก็ต้องหาผลกำไร
ถ้าเป็นศิลปิน
ก็ต้อง
อยู่แสดงศิลปะ
อย่างนั้น
ถ้าเกิดเป็นพระ
ก็ต้อง
ต้องสอนมนุษย์
ใช่แล้ว
เราเป็นชาวพุทธก็ต้อง
ฟัง
ศึกษาประพฤติและปฏิบัติ สร้างความดีให้กับตัวเอง
ครับ
จึงจะได้เกิดมาแล้วไม่เสียชาติเกิด
ใช่แล้ว
ครับ
ตกลงคืนนี้เราจะ ให้ธรรมะโยมถึงกี่โมงเนี่ย
ถึง2 ทุ่ม
ถึง 2 ทุ่มตอนนี้กี่โมงแล้ว
ครับ ตอนนี้ 19:32 น.
32 นาทีโยมอดใจรอหน่อยตอนนี้พระเอกแต่งตัวใกล้เสร็จแล้ว
ใช่แล้ว
นะเพราะนั้นพอเสริมเรื่องบุญโยมว่าบุญฟังเข้าทางหูบุญดูเข้าทางตาบุญภาวนาเข้าทางใจ
อืม
บุญกราบบุญไหว้เข้าทางฝ่ามือ
ครับ
ทีนี้โยมก็วางแผนที่ชีวิตว่าคนเราเกิดมาแต่ละอย่างเนี่ยมันแตกต่างกันตรงที่ว่าเขาบอกว่า คนเราเกิดมามีอายุยืนยง เพราะไม่ปลงชีวิตสัตว์ คนเราเกิดมาร่ำรวยทรัพย์สมบัติเพราะ ชอบ ให้ทาน คนเราเกิดมามียศศักดิ์อัครฐาน เพราะเป็นคน ไม่ขี้อิจฉา คนเราเกิดมามีรูปร่างงามโสภา เพราะเป็นคนไม่ขี้โกรธ คนเราเกิดมามีโรคภัยไม่มีโรคภัยให้ทุกข์ให้โทษ เพราะไม่ชอบเพราะไม่ทรมานสัตว์ คนเกิดมา ชื่อเสียงไม่วิบัติเพราะชอบรักษาศีล คนเราเกิดมาแล้วไม่ถูกติฉิน เพราะไม่ขี้อิจฉาเพราะไม่ใส่ร้ายป้ายสีไม่ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น
เอ๊ยยังไง
ไม่ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นแผ่นเสียงมันตกล่องนิดนึง
อ๋อ มีการแผ่นเสียงปกล่องด้วย
ครับเพราะอาจจะไม่ได้ล้างหัวเทป
ครับ
เพราะไม่ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น
เออ
ครับ
คนเราเกิดมามีบริวารดาดดื่นเพราะ เป็นคนมี เมตตา
สาธุจ้ะคุณยาย
เป็นคนเกิดมาแล้วมีสติปัญญาเพราะชอบ ฟัง
เทศฟังธรรม
เทศฟังธรรมในการดูบุญ
ใช่แล้ว
อ๋อ
ดูบุญของตัวเอง
ครับ
ครับ
ทำไมอายุยืนเพราะอะไรโยม
เพราะไม่ฆ่าสัตว์
เพราะอะไรฮะท่านเพราะไม่ฆ่าสัตว์
ครับ
ทำไมฆ่าสัตว์แล้วมันเป็นไงฮะอายุมัน
ฆ่าสัตว์ก็ตัดชีวิต
แล้วเป็นไงฮะเวลาสัตว์มันถูกทำร้ายเนี่ยมันเป็นไง
มันก็เจ็บปวด
มันเจ็บปวดมันทรมานมันก็เรียกร้องความเป็นธรรม
ใช่ ใช่
จากชีวิตของมันเหมือนกันเนาะมันก็
ใช่
เกลียดทุกข์
เกลียดทุกข์
รักสุขเกลียดทุกข์
ใช่แล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นศีล5ข้อเนี่ยเป็นพื้นฐานของชาวพุทธเรา
เพราะนั้นเราอยากรู้ว่าเราเป็นคนมีเมตตาเนี่ย
ใช่
กลับไปทดสอบกับหมาแมวที่บ้าน
ทำไมอ่ะ
ทดสอบยังไงครับ
ทดสอบดูเลยโยมว่าเราเป็นคนมีเมตตาไหม
เออ
ง่ายๆกลับไปถึงเปิดประตูบ้านแอด หมาแมวเดินมาพันแข้งพันขา
อืม
แสดงว่าเราเป็นคนมีเมตตา
ใช่แล้ว
ถ้ากลับไปถึงเปิดประตูบ้านแอด
อืม
หมาแมววิ่งหนีออกหลังบ้านกันหมด
งั้น
แสดงว่าเราเป็นคนไม่มีเมตตา
อ๋อไม่มี
แต่ถ้ากลับไปถึงเปิดประตูบ้านแอด
เป็นยังไง
มันยืนมองเราเฉยเราก็มองมันเฉยแสดงว่ามันก็เราพอๆกัน
เอา
อ๋อ
สูสีกันนะสูสีกันเพราะฉะนั้นเมตตานี่สำคัญนะ
ครับ ครับ
มีอานิสงส์ไหมครับเมตตาเนี่ย
เมตตานี่มีอานิสงส์
ครับอาจารย์ปลัดสุเทพพูดให้โยมฟังได้มีอานิสงส์อะไรบ้าง
อานิสงส์จะไปที่ไหนก็มีแต่คนรักใคร่
โอ
ครับ
้
นะจะเรียกว่าเป็นคนที่มีความอุปถัมภ์ค้ำชู
อืม
ไปที่ไหนก็มีคนเรียกว่าเอ็นดู
อือฮึ
ไปไหนก็มีแต่คนรักใคร่เทวดาก็รักใคร่ผีสางนางไม้เห็นก็รักใคร่
อ๋อ
นี่เขาเรียกว่าอานิสงส์ของความเมตตา
ขนาดนั้นเลย
ใช่แล้ว
อ๋อมีแหล่ไหม
ความเมตตาเนี่ย
ครับ
ต้องมีแหละด้วยแหละ
มีสักหน่อยไหม
เอาอีกเลย
ครับ
ตรงเมตตาเนี่ยนะ
ครับพอโยมพอปั๊บโยมมาเรื่อยๆเลย
เออ
เลอ
ครับหอสวดมนต์จะเสร็จแน่
อ๋อเอาว่าเป็นแหล่ธรรมสังขารสักนิดนึง ครับ ขอเชิญทุกท่าน มาร่วมกันฟังเทศกุศล วิเศษ ผ่อง ไพศาลอายุ วันโน เออนึกเออนึก อายุวันโน สุข ยืนนานแด่โยมทุกท่าน ที่ฟังธรรมจึงขอร้องเกริ่น เอาก่อนกล่าวนะแก่ชาวมวลยากลูกขอ โอกาสเอากล่าวในคาถา จึงน้อมมโนรับโมทนาแด่ท่าน ที่มา บำเพ็ญทานสุดสู่สังก็รับพระเต ปัญญังละโปรดตั้งใจฟังเถิดคุณโยมปราดถ้าฟัง ด้วยดีย่อมเกิดปัญญา ถ้าฟังนะด้วยดีย่อมเกิดปัญญาละบรรเทาอากามา อารมณ์มาอย่าตั้งใจฟังได้หวังลื่นเลิงได้หวัง บันเทิงนะคุณโยมจัด วันนี้ละหนอจงฟังเทศนาตามองค์ นั้นนางที่แสดงพระธรรม วันนี้น้องนะว่าการเทศมีเจตจำนงให้โยมเลิกลงกิเลสตัณหา ดับความรัก หักโทสะ ดับโมหะเอาลงด้วยเหตุผลเตือนให้สำนึกรู้สึก ในตน ให้เลิกกังวล จากมารยา นี่คือการเทศ ให้โยมได้ ฟัง แล้วก็ให้พินิจพิเคราะห์ ดังที่เราได้เทศกันมาในวันนี้ แต่วันนี้น้อง ก็จวนจะได้เวลา
โอ้โห
อ๋อ
มาเลย
แต่วันนี้นอสามองค์นั้นฉันต้องลา จากโยมฉันจาง ที่ฟังการโอกาสหน้า มาฟังใหม่พวกนี้นั่นไซ
มีใคร
คุณโยมจาง มาฟังเทศหลวงพ่อก็มา พระราชวิจิตรนิปฏิภาณนั้นนาง วัดสุทัศน์เทพวราราม กับอีกองค์ พระราชธรรมะ ว่าทีจะมาแสดงธรรมตรงนี้ คุณโยมจาง เทศนา4 วันนั้นน้องเชิญโยมแม่พ่อ มาฟังกันนาง สามองค์วันนี้ฉันคงต้องลา โยมที่มาฟังเทศทุกคนนะขออานิสงส์แห่งการฟังเทศให้โยมทุกคนนะ จงสุขคงสวยร่ำรวยทุกคนนะ ให้สุขสวยร่ำรวยทุกคนและเงินทอง ช่วยร้องหน่อยสิ
อ๋อเห็นฟังกำลังเพลินเลย
เออ
ขนาดนั้นเชียว
ครับ ร่ำรวยเงินทองแล้วอะไรต่ออีกครับ
อายุแท้นะให้แค่ร้อยจะมากหรือน้อยอย่าต่ำกว่านั้นนะวันนะนะชวีนให้มีตีสันผุดพองผิวพรรณนะดังจันเพนนะส่วนสุขะนะขอโยมสุขีให้สุขนะอย่ามีนะวันวายเว้นนะให้สุขดีนะมีตีเด่นในตก กระเด็นนะดังดวงดาวนะให้สุขแท้ นะอย่าแพ้ทุกข์นะเจริญสุขนะอย่าได้โศกเศร้า ให้สุขนะแฉลจะลางกายแก่เท่าพละโยมเรานะอย่าโลยลาพละ กำลังในขอให้โยมตั้งมั่นนะดังสองดาบันนะที่ยิ่งใหญ่นะด้วยอำนาจจิตลูกในละมิตนะถวายปากโยมเขาไว้นะให้ถาวรนะอิดที่ตังนะโอละโอปัดนะที่ตังขอให้สมดังนะที่ฉันอวยพรเอาผีออกจากอกเอาดับโลกคลายร้อนเอาหยุดพิมพ์แลพรนะในรถนะคัมภีร์นั้นในอา ว่าสารเป็นการสิ้นสุดนี่ยอดนะสมมุติจบพรเพียงนี้จะว่าแลมลาตอนก็จะได้พร กันเที่ยง ลาโยมตรงนี้ ลาโยม ทุกคน ก่อนจากโยมไป ก่อนจากโยมไปสามองค์ฉันจะได้อะไรนะเอาไว้ดูต่างหน้า ก่อนจากโยมไป ตามองค์ฉันจะได้อะไรไว้ดูต่างหน้า เพื่อเป็นของขวัญวันลาโอคุณโยมจ้า ขออีกสักคนละใบ
อะไรล่ะ
มา
ก็เธอแม่แบงใบบางบาง
อ๋อ
มาแล้ว
แม่แบ ง
โยมจะขาดใจแล้วโยม
ใบบางบางหมดกันแล้วหรืออย่างไร
ยังไม่หมด
เหรอ
วักกันมาเรื่อยๆ
โยมกำลัง
ก็เป็นของขวัญวันจากของฝากวันลาก็เอาไว้ดูต่างหน้าพยายามคิดถึง
โอ้โห
โยมกำลังเซ็นเช็คอยู่
โอ้โห
ขนาดนั้นเชียว
นี่จบหรือยังนี่
ยัง
อ๋อ
โยมอยากได้แก้วก็ขอให้แก้วมากองโยมอยากนะได้ทองก็ขอให้ทองมา ถ้าโยมซื้อหวยก็ขอให้รวยรางวัลมีเงินกันเป็นล้านชนะ คุณโยมลาภเลยยศนะลาภเลยยศนะที่โยมต้องการจงยั่งยืนนานอย่าเซ อย่าล้มจงสุขหรือไทยเออหนึ่งเออหนึ่ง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 นะ จงสุขเรือไทยสบายใจโยมให้ชื่นอารมณ์ ในฤดีนี่ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีใครมาติดกันเทศตอนท้ายตรงนี้นี่ขอให้รวยขอให้รวย
อืม
ให้รวยกันทุกคนโยม อย่าเจ็บอย่าป่วยก็ขอให้รวยลูกเดียวในอาวสานเป็นการสิ้นสุดนิยนาสมมุตินี่จบพรเพียงนี้จะว่าแลลาต่อก็จะได้พอกันที
อ๋อ
ลาโยมตรงนี้ และขอให้โยมจงสุขเคียง และก็สุขเคียง โชคดี กันหมด นั้น หมดหรือยังโยมเนี่ย
ยัง
จบ
อ้าว จบแล้วเหรอ
จบแล้วครับ
โอ
ไม่มันง่ายง่าย
้
ก็ไม่มากันสักทีเลยอะ
จัง อ๋อไม่มากันตลอดเลยนะเนี่ย
เออ อันนี้เขาแหล่ลากันไปแล้ว
อะไร
แลลาแล้ว
นี่มีเด็กเยาวชนเยอะแยะ
อ้าวแล้ว
ทำไมอะ
มีแลไหม
ต้อง มีพร